กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาเจริญพรโจพารวยโอ้ยว่าหันเจ็บท้องปวดหัวเลยครับพ่อเต้า
จ้ะ ค่ะ
<laughs> เด็กบ่เข้า
บ่เป็นหยังค่ะปู่มันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะปู่มีหลุดมีเข้า
โอ้พลาดพลาด มันก็ธรรมดามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็สิขอแก้มือใหม่มื้อนี้อ่าวันจันทร์ก็สิเข้าอยู่ดอกเสวันจันทร์นะ
เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดค่ะ
แต่วัน
เข้าเลขวิ่งอยู่ด้วยเหรอค่ะปู่
เข้าเลขวิ่งอยู่
เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ เพิ่นมันมาเจ็ดเจ็ดเพิ่นคือมามาเจ็ดแปดเนาะโอ้ย
แม่น
หนึ่งหกล่างเนาะค่ะ
อันอันอันหกเจ็ดนั่นแหม <laughs> ไปหกเจ็ดเจ็ดแหม
หลักหกหกกับมาหลักร้อยเนาะค่ะปู่เนาะมาหลักร้อยเจ็ดเนาะค่ะ
แม่น
ไม่เจ็ด เด็กวิน หกเก้าศูนย์ เพิ่นมาอั่น เข้าเลข วิ่งรูดเนาะค่ะที่หกแล้วก็เลข เลขหลักร้อยเข้าที่หกเนาะค่ะหลักร้อยปู่เข้า
แม่น
ก็ถือว่า ไผเอาจับหลักร้อยได้ก็ได้หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เนี่ย
แม่น
มีอยู่สองหางเนาะ คันเพิ่นมาแปดเจ็ดก็ยังสิว่าพอได้เนาะค่ะปู่เนาะ อันนี้ก็หนีไปหนีลดแต้มไปหนึ่งเพิ่นเพิ่นก็ล็อกหนีคือว่าล่ะ
แม่น
อันใดซื้อหลาย จักเพิ่นสิเอาเงินไสมาจ่ายแม่นบ่ปู่
แม่นมันมีโอกาสล็อกได้เด้เลขลาว
<laughs> จักลาวจักไทยจักอิหยังล่ะ <laughs> มันมันมันเฮ็ดได้เบิ
ใต้ใต้
ดเนาะค่ะปู่เนาะ
ใต้มันมีมันมีแนวตรวจโลหะอยู่ของเขาเจ้าบ่เห็นแนวตรวจโลหะเนาะ
<laughs> บ่เห็นนำเขาเจ้าติ จักเขาเจ้าออกจั่งใดว่าติเอ้า
แม่น
บัดนี้งวดที่สามสิบเนาะค่ะปู่
แม่นงวดที่สามสิบ
ปู่ว่าปีนะคะ ลาว วันจันทร์เนาะค่ะปู่
แม่น
ยี่สิบอ่ายี่สิบเจ็ดแล้วเนาะค่ะ เผลอๆก็สิสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะไวไวเนาะค่ะปู่เนาะ แต่ละมื้อ
แป๊บเดียวหนึ่งสิสิ้นเดือนอีกแล้ว
เนาะ เข้าไปหน้า
จากนั้นก็ลอยกระทงลอยกระมัดเจ็ดกฐินวันที่สี่ที่ห้านี่ก็ลอยกระทงตัวบัด
จ้ะ
ลอยกระทงกับว่าปีใหม่ไปซั่นตัว
เนาะ ผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละวัน บัดนี้ หมดอายุขัยก็ไปทุกคนเนาะค่ะปู่ไปแล้วได้เกิดใหม่บ่หรือจั่งใดก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะค่ะปู่เนาะ อันนี้ก็
แม่นก็เบิ่งมันออกอยู่ทุกเที่ยวแล้ววะแต่ว่ามันนั่งบ่มีแนวตรวจโลหะมีแต่หมุนหมุนแล้วก็ นั่นซื่อๆเนาะ
เอาบัดนี้ปู่อันนั้นชุดวินมีหยังแหน่จ้ะ
จุดวินก็มีศูนย์มีหนึ่ง
จ้ะ อีหยังอีกค่ะปู่
สามสี่
ศูนย์หนึ่งสามสี่จ้ะ
แมนหกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
แมน
หมดละเนาะ
บาทอ่า บาทนี่เด่นเด่นที่สองเม็ดเดียวเด้อน้องโจ
วิ่งวิ่งรูดเนาะค่ะสองเม็ดเดียวบ่ค่ะ
วิ่งรูดแมนสองเม็ดเดียว
ป้านก็สิมั่นใจค่ะแต่ค่ะปู่ หลักร้อยมีหยังค่ะปู่วันนี้มีอยู่บ่
หลักร้อยมีศูนย์กับสอง
หลักร้อยมีศูนย์กับสองเนาะค่ะ โอ้ สองมาแน่แท้ ให้มาเด้อ
บัตรที่นี่จะ บัตรบัตรที่นี่จับคู่แล้วบัตรที่นี่
จับปูแป๊บนึงค่ะ ขีดเส้นใต้เพิ่นก่อน แป๊บหนึ่งหลักร้อยมาที่ศูนย์กับสองนะคะชอบกะ จับเอาเนาะค่ะ กันตรงใจบัดนี้อันนั้นจับคู่สองตัวค่ะปู
ก็มีสองศูนย์สามสอง
มีมีจักชุดมื้อนี่ค่ะปู
มีมีสิบสอง
สิบสองโอเคอาจจะได้กากระดาษถูกมากค่ะคู่แรก
สองศูนย์สามสอง
สองศูนย์แล้วก็สามสองค่ะ
สามหก
สามหกค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสามค่ะ
หกศูนย์หกสองหกสี่
หกศูนย์หกสอง หกสี่ค่ะ
สี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ด
สี่ศูนย์สี่สอง สี่เจ็ดค่ะ
อ่าเลขสามตัวมีอยู่สามหางเด้อ
จ้ะ
มีศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสองค่ะ
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์ค่ะ
อืม
แตกสามตัวนี้เด้อ
บัตร สามตัวนี่เน้นเม็ดเน้นไปคู่เดียวเด้อ
คู่ใดจับปู
ศูนย์เจ็ดสอง
เน้นที่ศูนย์เจ็ดสองนะคะ
แมน
เลขสองตัวจ้า
สองตัววงกลมไปที่สองศูนย์
สองศูนย์ตัวแรกเลยค่ะ
แล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดสองจ้ะ
หกศูนย์
แล้วก็หกศูนย์ค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
แล้วก็สี่สอง
สี่สองค่ะ
อ่าใช้ดอกจันให้เพิ่น โอสองศูนย์เจ็ดสองสี่สองเด้อดอกจัน
เอาเอาที่ละหันฟังบ่ทัน <laughs> ตัวใดแน่ก็ค่ะปู
อ่าดอกจันไปที่สองศูนย์
สองศูนย์จ้ะ
แมน แล้วก็ เจ็ดสองนี่ให้หาดาวเลยเจ็ดสอง
สองให้ห้าดาวอ๋อ
แมนเจ็ดสองนี่
จ้ะ
กับสี่สองนี่
กับสี่สองแล้วค่ะ
แมน
สี่สองเนี่ยเอาสิบเอ็ดดาวเนี่ย
<laughs> แล้วแต่สิเพิ่มเอาเด้อแล้วแต่ผู้มักดอกว่า แต่ว่าปู่มักตัวนี้
เนาะ ปู่มักเจ็ดสอง
มัก มักแมนมักเจ็ดสอง
เนาะค่ะ อ่าทวนตัวเลขเนาะค่ะปู่ โอ้ยคือได้แค่หกนาทีหนึ่งเหรอปู่คือสิเร็วน่ะ
เอากับทวนตัวเลขไปนำกันสิ ก็สิลงตัวพอดีตัว
เนาะ แม่น <laughs> ปู่คือเว้าเร็วแต่ซั่นดอกป๊าด เว้าโทษปู่ขออภัยค่ะเว้าหยอกนะคะปู่ว่าปีลาววันจันทร์นะคะยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปด รอบสองทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มยี่สิบสี่นาที มีชุดวินนะคะศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดวิ่งรูดมีสองเม็ดเดียวคอโล แคนแคนหลักร้อยมีศูนย์กับสองนะคะสองตัวมีสองศูนย์สามสอง สามหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามหกศูนย์หกสองหกสี่สี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ด เน้นที่สองศูนย์เจ็ดสองหกศูนย์หกสี่สี่สอง ดอกจันพิเศษก็มีสองศูนย์ อันมักชอบมากๆคือเจ็ดสองคือดอกจันหาหาดอกปูวา ส่วนสี่สองเนี่ยเป็นตัว สำรองแล้วค่ะปูเนาะ
แมน
สามตัวมีศูนย์หกสี่ศูนย์เจ็ดสองสองหกศูนย์ เน้นที่ศูนย์เจ็ดสองนะคะถูกบ่ค่ะปู
แมนถูกแล้วถูกแล้วโยมโจ
นี่ค่ะอันนี้แนวทางลาวเพื่อนบ้าน คามของ เพื่อนเพื่อนว่าคามของ อันนั้นปู บางคนมันว่าขามของโจก็งงอยู่ขามของมันขามของอีหยังเนาะ <laughs> มันว่าเว้าไม่กันนะปู่ซั่นดอกขามโค้งกันละนะ โอ้ยเนาะเถิด อ่ะ นี่ค่ะ เก่าใหม่เนาะค่ะชุดเดิม แล้วก็ชุดใหม่เนาะค่ะ เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะผู้ใดตามปู่ว่าปีขาประจำก็ เอฟ ซี เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูเด้อค่ะ แนวทาง มันเบิ่นเนาะปู่เนาะมันเลยบ่ได้เนาะค่ะปู่เนาะงวนกันเนาะ
แหวนเบิ่นโอ้ยเสียดายครับ
คันบ่เบิ่นก็สิไข่อยู่ดอกโอ้ยเนาะ แปดเจ็ดไหม มาเจ็ดเจ็ดหรือบางสิเนาะ แต้มเดียวหนึ่งหลักร้อยก็ให้ถืออยู่หกเนาะค่ะปู่เนาะ นี่
แมน
ถ้าเขากับเขานำนำกันอยู่ที่เลขปู่ก็ได้ นี่ค่ะ งวดก่อนนี่ก็เขาอยู่วันที่ยี่สิบตุลานี่เข้าสี่เจ็ด วันที่สิบเจ็ดตุลานี่เข้าเก้าศูนย์นะคะ หลักร้อยปู่นี่ค่อนข้างเข้าดีอยู่ดิค่ะสิมาตุลาหลักร้อยกับเขาดิ เนี่ย งวดนี้โอ้หลักร้อยงวดนี้เอาแม่นๆนี่เด้อปู่เพราะว่ากันได้หลักร้อยนี่ก็ได้ หาหลักสิบล่างมันบ่ยากเด้ นี่ค่ะ
วัดพ่อเต้าเพิ่นบอกว่าเราว่าเพิ่นไปจังหวัดจันทน์
ครับ อันอันอันเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าพรุ่งนี้ว่าซั่นเพิ่นสิเดินทาง เพิ่นว่าจั่งซั้น
อืมเป็นเป็นเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่กับปู่อยู่ได้ถามว่าห้วยพ่อเต้าไปอันเพิ่นพ่อนั่นเด้ไปทางไหนซั่นดอกพอเชียนว่าปีไปทางไหนไปนำกันดอกพี่กับน้องเพิ่นยังว่า
จ้ะ <laughs>
เอ้ยพี่กับน้องสิไปนำกันบ่
แม่นอยู่ดอกเพิ่นก็สิไปนำกันตั่ว พี่น้องกันเนาะทิ้งกันบ่ได้เดะ
เอ้อเว้าเว้าหยอกเล่าเรื่อยล่ะเสริมให้เล่าเรื่อยล่ะพ่อเต้า
<laughs>
เอาดีดีไปเว้าดีดีพ่อเต้าเนี่ยโอ้สนุกว่ะ
เว้านัวหัวม่วนตั่ว พูดนัวหัวม่วน
เว้าดี ผมสิไปจังหวัดจันทน์เด้อปู่เด้อเพิ่นว่าขึ้นรถแล้วสิบ่ได้ปล่อยเลขเด้อเพิ่นยังว่าอยู่นี่
จ้ะ
พอดีมื้ออื่นเช้าเฒ่าพ่อใหญ่เก้าแปดสิโทรมานำเลาแต่เช้าพะนะ <laughs> บอกเลาแล้วว่าพ่อเฒ่าบ่อยู่
เออเอาก็ก็ตามตามนั่นเนาะ ตามจังหวะที่
แม่น เออรัฐรัฐบาลไทยนี่สิได้ปล่อยไว้ไว้เนี่ยบ่เกินมื้อบ่เกินวันเอ่อมื้ออื่นมื้อฮื้อวันจันทร์วันจันทร์อังคารบ่เกินวันอังคารวันพุธเด้อเลขรัฐบาลไทยเนี่ย
ค่ะปู่
สิได้ปล่อยให้อยู่
จ้ะ เอากันจังว่า
เพราะว่าได้มาแล้วแม่เลขนะเก็บไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ปล่อยดอกแต่ว่าต้องเสี่ยงมันก่อน
เดือนนี้มันสามสิบเอ็ดวันนะคะปู่ สามสิบสามสิบเอ็ดก็ได้ดอกปู่สามสิบ
แม่นสามสิบเอ็ดน่ะ
สามสิบเอ็ดก็ได้ ว่าแต่บ่ตรงกับมื้อเลขลาวมาเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
จ้ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าลาวออกวันที่ยี่สิบเก้าเราก็ไปออกวันที่เท่าไหร่สามสิบเอ็ดติ
ลาวลาวออกแล้วเด้อ ยี่สิบ
เอาวันที่ยี่สิบเจ็ดออกแม่นบ่ล่ะจันทร์อังคารพุธก็ยี่สิบเก้าบ่ล่ะ
จ้ะ
พฤหัสศุกร์เลขออกวันเสาร์บ่
สิบนะ ยี่สิบเก้า
รัฐบาลไทยไหม
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์ ยี่สิบเก้าวันพุธ สามสิบเอ็ดนี่วันศุกร์
อ๋อเลขออก อืมเลขเลข
สามสิบเอ็ดวันศุกร์ วันที่หนึ่งตรงกับวันเสาร์
แม่น แม่นวันเสาร์รัฐบาลไทยออก
เออมันบ่ตรงกัน โอเคอยู่ดอกค่ะปู่ ได้อยู่
เอาเอา
จ้ะ
เอาสุดท้ายนี่ก็ให้ไอ้อยู่ดีมีแฮงเด้อโยมที่เข้ามาเบิ่งช่องโจพารวยก็ได้ปู่ก็เลขบ่เข้าก็เว้าบ่ใครเก่งหรอกบัด
<laughs> บ่เป็นหยังดอกค่ะปู่ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ
วันที่นี้เลขเข้าก่อนเออมื้อนี้มั่นใจอยู่ดอกนะญาติโยมมั่นใจได้โลดมื้อวันจันทร์นี่ที่สิยี่สิบเจ็ดนี่รับรองว่าถูกแท้ละมันออกวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
จ้า
เฮาต้องเฮาต้องเน้นเจ็ดสองตัวกลับโตมันไว้เลย
<laughs> ค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
อ่าสาธุเจริญพร
<laughs> สาธุกราบนมัสการค่ะปู่กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่ว่าปี ปู่วาปีเนาะค่ะแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงไปลาวเนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ผู้ใดกดให้ให้ถึกสลากกินแบ่งไทยด้วยนะคะถึงวันที่หนึ่งข้ามโขงไปลาวขอให้ถูกรางวัลที่เอ้ยให้ถูกสามตัวสองตัวแตกเด้อเฮงๆปังๆมันๆสุผู้สุคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ